คุณหนูอนุทินบอกว่าอ้าว จะแก้ก็แก้ ภูมิใจไทยพร้อมสนับสนุน การแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ชัดเจน วันนี้กลับหัวเรือแล้ว วันนี้กลับหัวเรืออย่างชัดเจนและเป็นสัญญาณทางด้านการเมือง ที่วิเคราะห์เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย ว่าวันนี้ชนกับ พรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยซึ่งในวันพรุ่งนี้ นะครับกรรมการพิจารณาคดีพิเศษ จะให้มีมติ DSI รับหรือไม่รับ ซึ่งมีภูมิธรรมเวชยชัยนั่ง อยู่หัวโต๊ะ วันนี้ สัญญาณมันชัดเจนว่าภูมิใจไทยเนี่ย หมอบแล้วนะ หมอบแล้วนะครับ หมอบแล้ว ใครว่าไม่หมอบไม่รู้แต่สัญญาณออกมา จากการส่งสัญญาณของคุณหนูอนุทินเนี่ยบอกว่าวันนี้แต่เดิมเนี่ยก็คือสสภูมิใจไทยเนี่ย เดิน walk out เลยใช่ไหม นะจากการยกมือในการที่จะ สนับสนุนการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย ภูมิใจไทยไม่เอาเลย นะครับและประกาศตัวแข็งก้าวมากๆว่าไม่เอา นะ แล้วก็เดินออกกันไป นะไม่ยกมือมั่งเดินออก จากสภาไปมั่งก็ว่ากันไป แต่พอมาวันนี้ประมาณไม่ถึง1 สัปดาห์ นะครับ สัญญาณเปลี่ยนเป็นหน้ามือหลังมือเลยนั่นคือ คุณหนูอนุทินเองเนี่ยออกมาประกาศว่าจะสนับสนุนการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญแล้ว เป็นไง จนมุมทุกเรื่องเลยใช่ไหมคุณนิวัฒน์ เพราะฉะนั้นสัญญาณมันไม่สามารถแปลไปอย่างอื่นได้เลยอะครับ นะครับว่าวันนี้เนี่ย สรุปแล้วเนี่ย มันจะซ้ายขวาหน้าหลังยังไงมันจะมีผลกับ การรับหรือไม่รับ คดี ปมฮั้วสวเป็น คดีพิเศษในวันพรุ่งนี้หรือเปล่าหลายคนมองถึงวันพรุ่งนี้เลยนะ ตอนนี้มติ ของกรรมการ คดีพิเศษยังไม่ออกนะ ในวันพรุ่งนี้นะครับเขามองเลยว่า DSI ไม่น่าจะรับ เอาแล้ว DSI ไม่น่าจะรับ คุณคิดว่าพรุ่งนี้ DSI น่าจะรับไหมล่ะ น่าจะรับไหมครับ วันพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะ โอ้โหได้แล้วเสียงชัดมากเลย เอาคุณคิดว่า DSI น่าจะรับไหม ประเทศนี้เป็นของสองพรรคนี้ ไม่รับ <laughs> ทำไมเราคิดเหมือนกันเลยวะ เอา จริงๆ กกต.เงียบเงียบ ฟาดเรียบเลยใช่ไหม สัญญาณชัดเจนถ้า คุณฟังผมนะ ถ้าวันพรุ่งนี้ คณะกรรมการ นะครับคดีพิเศษไม่รับ ปมหัวสวเป็นคดีพิเศษให้กับ DSI ไปทำต่อเนี่ยนะ ถ้าไม่รับนะ เกมการเมือง 100% ไม่ใช่ร้อยนะ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะเกมการเมืองล้านเปอร์เซ็นต์และ สิ่งที่ผมวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ว่าสีน้ำเงินสว138คนจะกลับจากน้ำเงินเป็นแดงมีโอกาสเป็นไปได้เยอะมากๆเป็นไปได้เยอะมากๆเอาสิ เกมช่วงชิงอำนาจเนี่ย จะไม่มีประชาชนอยู่ในสมการนั้น แล้วแต่เทคนิคความสามารถอำนาจของแต่ละคนนะครับวันนี้โอ้โห เป็นไงฮะ มันไหม มันงัดพลังกันน่ะ ของ ผู้มากบารมีสองคนน่ะ วันนี้นี่ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้มากบารมีสองคนนี่คงงัดพลังกัน นะครับพอเขางัดกันไปงัดกันมางัดกันไปงัดกันมาใช้ทั้งกลไกของรัฐอำนาจของรัฐการตรวจสอบบรรดานักร้องต่างๆเข้าไปเราจะเห็นภาพชัดเจนว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะก็เลยชวนพวกเราวิเคราะห์และลอง เดาดูว่าพรุ่งนี้ DSI รับไหม ถ้าไม่รับก็เกมการเมืองถ้ารับก็คือการตรวจสอบแบบอยากให้มีการตรวจสอบแบบตรงไปตรงมา และการตรวจสอบนั้น โอ้โหครับ ถ้าผมดู นะครับ มันไม่เห็นหัวประชาชนถ้าให้ผมดูนะ ผมว่าไม่รอดถ้ารับ ผมว่าไม่รอดยังไงก็ไม่รอด เพราะวันนี้เริ่มมีคนไปร้องจากที่นู่นที่นี่เหมือนคุณ นิวัฒน์บอกเมื่อกี้ ไปร้องสภาทนายความใช่ไหม นะครับ พี่ถาวรสวัสดีครับ และจะมีคนเดินทางไปร้องอีกหลายที่ นะดังปรากฏเป็นข่าว ทีนี้ เรื่องนี้นะครับถ้ายิ่งปล่อยนาน คลิปหลุด หลักฐานต่างๆจะเริ่มเยอะขึ้นสู่สายตาประชาชนเพราะพรุ่งนี้ต้องจบครับ แต่จะจบไปในทิศทางไหน นะครับต้องติดตามอย่างที่ผม วิเคราะห์ประเด็นนี้แหละนะครับถ้ารับ จบ ก็เดินไปตามข้อเท็จจริงแต่ถ้าไม่รับนี่เกมการเมือง 1,000,000%นะ แล้วคำถามต่อไปนะครับที่จะถามก็คือแล้วสวเนี่ย ถ้ากลับมาเป็นอีกสีหนึ่งเนี่ยเขาจะยอมแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญไหม นะครับเขาอยากจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะอันนี้เป็นคำถามที่ สวจะยอมให้ตัดอำนาจตัวเองหรือเปล่า นะครับ นะถ้าเปลี่ยนสีแล้วนะ อันนี้ต้องดูบทวิเคราะห์ต่อไป ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ซึ่งเราไม่รู้ว่าสถานการณ์หลังจากวันพรุ่งนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันอยู่ที่วันพรุ่งนี้จริงนะถ้าวันพรุ่งนี้รับหรือไม่รับเนี่ยความหมายคนละเรื่องกันเลย นะครับ นะ คุณคิดว่าเอามันไหลไหมล่ะมันไหลจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงไหมล่ะ เดิมทีสวเป็นของใครอ๋อ นะครับสวชุดใหม่นี้ เป็นของใคร จะไหลกลับ หรือจะไม่ไหลกลับ น่าติดตามจริงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ท่าทีของคุณเนวินเนี่ย มันไม่มีอะไรเยอะเลย นะครับ ไม่สามารถที่จะ ส่งสัญญาณอะไรชัดเจนที่พอจะบอกได้ว่าวันนี้พร้อมงัดกับนายใหญ่ไม่มีเลยฮะ พร้อมที่จะตั้งป้อมสู้กับนายใหญ่ก็ไม่มีฮะ นะครับ ไม่มีเลยฮะ ข่าวกระแสออกมาบอกว่าจะถีบพรรคภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้าน นะแล้วจะไม่เติมนะเสียงของพรรคร่วมรัฐบาล นะครับ เพราะเสียงที่มีอยู่แล้วเนี่ยมีความ มีเสถียรภาพอยู่แล้วต่อให้ตัดภูมิใจไทยไป70กว่าเสียงก็ยังมีเสถียรภาพอยู่ นี่นะครับ